สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้ผมมันก็มาสอนวิธีการ รีวิวลูเปอร์ตอนฮาๆของโดสตูดิโอไป รับชมถ้าเกิดใจรับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe มีกำลังใจทวิปไป
Nah, who cares anyway?
โอ้เพิ่งกลับบอกว่าไม่ใช่
Here we go.
อืม
Male zero nine has not returned. We share the same pain, but there's only one commander. Watch your mouth. There's no going back.
เดี๋ยวเดี๋ยวฟอบบูม เมื่อกี้
Peace is no longer an option.
ทำไมมัน
I want to see
เป็นบ้าแล้วเหรอ
Where is the This might be the last time we see each other. I want to make sure that you're ready for consequences.
โอ้ชีวิตยัง งงเลย อ๋อมัน เป็นบ้าแล้วเหรอ
Just want to make sure that he'll be locked in place.
เออไอตัวมันเป็นบ้าใช่ ไหมไอตัวเนี้ย
He can stop time.
ดูดิมันเป็น บ้า
He can't stop me. I trust my instinct.
ขอรีวิวนี่หน่อย
Whoever move first is gay.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself.
ก็ว่าบอกว่าทำใครขยับเป็นเกย์
New boyfriend ain't gon' fill the void.
โอเค คนนี้ก็คือฉากที่เอาไอ้ตัวเนี้ย
Did you really think you can get away after such insolence?
ไอ้เคาน์เตอร์ที่มันดูด
Master doesn't want you anymore,
พลังไอ้เนี่ย เพนซิลแมนนะ
toy.
โอ้เสียงมันสีเขียวแล้วเพราะมันถอดแสงนะ มันถอดเสียงแล้ว ทุกคน ทุกคนดูมัน มันจะไม่ขโมยจากเพนซิล
Be still. You shall prove your loyalty and value with your actions.
มันขโมยจากเพนซิลเลย
The Counter Titan's body is yours to control.
มันขโมยจากเพนซิล
This technology is beyond everything.
โอ้ว่ามัน
I won't let you down.
เดี๋ยวสรุปมันยึดของโลก เดี๋ยว ขอดูนี่หน่อย อ๋ออันนี้ยังไม่เคยดู อ๋อสมมุติลาคอกแมนหยุดเวลานะ โอ้ยตัวนี้ไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่า ฉากนี้โคตรเศร้าเลยอ่ะ ฉากที่ด็อกคอกแมนตายอ่ะ น่าสงสารมากเลยอ่ะ ก็ขอจัดตกไว้แค่นี้ก่อนก็ ขอตัวลาไป